เนี่ยเราว่าไม่กินแบบน้องมั้งล่ะ ฮะ ไหนลองกินสักคำที่ละยุ ทำไมอะ
จะให้โยกิน
อ๋อโยมันกินได้อยู่แล้วนะจะหมดชิ้นแล้วนะนะเห็นปะ
มันจะกินได้เป็นสี่เหลี่ยม
งับ งับเห็นปะเราอะถือไว้เพื่อ
ให้โย
ชิมหน่อยชิมนิดนึง
อ่ะกิน
ดูพี่เขาบริการน้องชายสุดยอด แกะเม็ดให้น้องไง
เดี๋ยวแกะไม่ไม่ก่อน
สุดยอด บริการ
โอ้ย
บริการ บริการแกะเม็ดแตงโมให้น้องชายครับ สุดยอดเลยครับ ตัวเองไม่กินนะครับ เนาะ ดูโยเขาอร่อยอะเล็ด นะอร่อยไหมอ้ำ ดู ตัวพี่ก็ยังจะแกะเม็ดอยู่นะคะ บริการจริงๆเลยค่ะ เอานิ้วจิ้มใหญ่แล้วค่ะ กว่าจะได้กินถ้าจะเละนะคะ เอาแล้วค่ะ เละแล้วค่ะ เดี๋ยวเละที่นอนนะลูก มาดูตัวนี้กินดีกว่า งับ เอาเราไม่เอามันเละ ดูตัวนี้กินดีกว่างับ
อืมมีน้ำอ่ะแม่
อืม ก็หนูแคะดีๆ เอาช้อนแคะที่ลูกเอามือจกไหม
ไหนซ้อน
เอาช้อนข้างนอกมาแคะดู
ที เกมทำไมดู ให้ดู
จะดูติคนฝรั่ง
อือ
แต่เป็นฝรั่งยิงคนฝรั่ง
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยแต่ไม่ไม่อร่อย
อ๋อ เม็ดมันก็ไม่อร่อยอ่ะติลูกมันต้องเอาไปทำเป็นเม็ดกะจี้
ซ้อนหมด
อ้าว
ซ้อนอะไรนี้ก็มี
เหรอ
อืม
บายบาย กินให้สบายใจนะ พี่ยุบริการน้องเหรอ
นี่ซ้อน
อ่ะ เอาค่อยๆเอานะออกให้น้อง แล้วก็เอาเม็ดใส่ถังขยะลูก
เมื่อกี้น้อยใส่ถังขยะแล้ว
อืมอืมใช่ เม็ดใส่ถังขยะนะครับ
โยมว่างช้อนนะ
ทำไมอ่ะ ก็พี่ยุเขาบริการหนูแล้วว่ะ หนูก็กินได้เลย มันไม่มีเม็ดแล้ว
อะไร
แย่งกันทำไมล่ะ ดูทำ
โย ซ้อนโย
เออ พี่ยุไปเอามาแล้วหนูแย่งพี่ยุทำไมล่ะลูก โย น้องโย นิสัยไม่ดีแล้วลูก เอามาคืนพี่ยุเลย เร็ว พี่ยุไปหามา โย